สอบเข้าป หนึ่ง เครือสาธิตเรื่องการเรียงลำดับ คราวนี้จะเป็นขนาดเล็กไปหาใหญ่นะคะ อี พี ที่สี่ค่ะ อ่า ตัวอย่างนะคะ อันนี้โจทย์เปลี่ยนแล้วนะคะ ให้เรียงลำดับเล็กไปใหญ่ อ่า ลำดับที่หนึ่งก็คือต้องเล็กที่สุดถูกไหม เพราะฉะนั้นรูปไหนใหญ่เล็กสุด หนึ่ง สองนะคะ และสาม อ่า ถัดมาค่ะ เรียงลำดับขนาดเล็กไปหาใหญ่ ขนาดเล็กคือ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง และก็รูปสุดท้ายค่ะ ถัดมาค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไร ครกเอาไว้ตำส้มตำ ตำกระเทียมให้แบบเละๆอะค่ะ เรียงลำดับขนาดเล็กไปหาใหญ่ค่ะ หนึ่งคือ หนึ่ง สอง และก็สามค่ะ รูปถัดมานี้ตัวอะไร สัตว์หมู หมูร้องยังไงคะ อูดอูด เรียงลำดับขนาดเล็กไปหาใหญ่ค่ะ หนึ่ง สอง และสาม รูปถัดมาค่ะ เรียงลำดับขนาดเล็กไปหาใหญ่ หนึ่ง สอง และสาม รูปถัดมาค่ะ คอมพิวเตอร์ เรียงลำดับขนาดเล็กไปหาใหญ่ หนึ่ง สอง และสามค่ะ ถัดมาค่ะ เรียงลำดับขนาดเล็กไปหาใหญ่ อันนี้รูปอะไร ขนมเค้ก เอาไว้ทำอะไร มันคือขนมหวานที่เราเอาไว้กินนั่นแหละค่ะ หนึ่ง สอง และสาม รูปถัดมานะคะ อันนี้เรียกว่าขนมคัพเค้ก ก็คือขนมหวานที่เราเอาไว้กินเช่นกันนะคะ รูปที่หนึ่งคือรูปไหนที่เล็กที่สุด ก็คือรูปนี้ค่ะ ถัดมาค่ะ สอง และถัดมาคือสาม รูปถัดมาค่ะ รูปไหนเล็กที่สุดคะ หนึ่ง สอง สาม รูปถัดมารถตู้ รูปไหนเล็กสุด หนึ่ง